You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Max Max Hero นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ อย่างที่สัญญาเอาไว้กับ part ที่แล้วนะครับว่า อี พี นี้จะเป็นของคุณแม่นะครับ Captain Marvel จะเป็นสูทใหม่ชุดใน Endgame นะครับ จะไม่ใช่ชุดตอนแรกที่เขาโผล่ออกมาช่วยโทนี่นะ จะเป็นชุดตอนท้าย Final Battle เป็นชุดที่เขาตัดผมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะว่าของข้างในมีอะไรบ้างเอาละครับ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย ตัวของแคปเนี่ยเขาจะมีมือเปลี่ยนให้ถึงสองคู่นะครับ แล้วก็ของแถมที่เตรียมมากับตัวเขาก็คือ Infinity Nano Gauntlet นะครับ น่าจะเอาไป reference ถึงฉากที่เขามาช่วยปีเตอร์นะ ที่กำลังจะเอาถุงมือไปเข้าอุโมงค์ควอนตัม แต่ว่ามันขนาดมันเล็กไปหน่อย เทียบกับตัวนะครับ ลองดู เห็นไหมมันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ดูที่มือเปลี่ยน ก็จะให้เป็นมือแบมา แล้วก็คือไม่มีเพ้นสีนิ้วมาให้ด้วยนะครับ เป็นยางสีน้ำเงินทื่อๆเลย อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็มือเปลี่ยนนะครับ ซึ่งก็ดูจะเป็นแอคที่ไม่ค่อยต่างกันเลย อาจจะเอาไว้ให้แบบ เป็นซีนที่ใช้ถุงมือเนาะ ถือถุงมืออะไรอย่างนี้ ก็ไม่เพ้นสีมาให้เหมือนกันครับ เอามาดูที่ตัว body เขา หลายๆคนอาจจะคิดว่า body นี้นะฮะย้อมแมวจาก body ชุดหนังเดี่ยวของเขาหรือเปล่า อันนี้ตอบได้ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ย้อมครึ่งไม่ย้อมครึ่งนะครับ จะได้มีบางส่วนเขาที่เป็นบล็อกใหม่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ ที่เหมือนจะเป็นบล็อกใหม่กับช่วงแขนบางส่วน แต่ช่วงต้นขาขาอ่อนเนี่ย อันนี้น่าจะเห็นกันชัดๆเลยว่าย้อมนะครับ เขายังมี pattern เก่าของตัวแรกของเขาอยู่เลย แต่ว่าเขา paint สีให้ดูเหมือนชุดใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มผ้าคาดเอวมา เพิ่มเติมคือไม่ทาสีนิ้วให้ด้วยนะครับ ลองดู detail เขา ทรงผมเฉี่ยวมาก ดูที่ Head Sculpt นะครับ คือผมว่าเขาปั้นผมเนี่ยมาได้สวย แต่ว่าหน้าเขาไม่ค่อยคล้ายบีลาสันเท่าไหร่ เขามีไฝมีอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงดวงตามันดูไม่ค่อยเหมือนคนเนาะ มันดูลอยๆยังไงไม่รู้ แต่การลงสีเส้นผมสวยนะครับ ดูมี layer ดี ไม่ใช่เป็นสีตันๆไป เห็นไหมเขามีเล่น volume ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันครับ จุดขยับจุดแรกนะครับ เป็นส่วนหัว เราลองเงยขึ้น เงยได้ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากติดผมด้านหลังนี้ ก้ม ได้เยอะนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ช่วงเอว อันนี้จะเหมือนของ Rescue เลยนะครับ จะเป็นจอยที่หมุนได้ แล้วก็ก้ม ก้มได้ เงยได้ ก้มได้ไม่เยอะ อ่ะ แต่เงยได้เยอะ เหมือน Rescue เลย ส่วนการกางแขนนะครับ อืม กางได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆผมคิดว่าจะติดเกาะแขนนะ แต่ว่าเกาะแขนกันเนี่ยเขาให้มาเป็นยางนะครับ มันก็เลยไปตามรูปแบบนี้ ส่วนข้อศอกไม่ใช่ double joint นะครับ เป็น อันนี้เขาเรียกว่าจอยอะไรอะ ไม่ใช่ single joint ด้วยใช่ไหม มันหมุนได้นะครับ แต่คือช่วง bicep เขาหมุนไม่ได้นะ ไม่เหมือน Rescue แต่ช่วงศอกเนี่ยหมุนได้แค่นี้เอง โอ้ อันนี้เซ็งเลยนะ จัดท่าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะช่วงมือก็หมุนได้ครับ ขยับได้บ้าง นิดหน่อย ทั้งสองข้างนะเป็นเหมือนกัน ช่วงขา อ่า ยกขึ้นมาได้สูงเลยนะครับ ทำท่าเตะได้เลย แต่ข้างหลังไปได้นิดเดียวครับ เนื่องจากติดส่วนนี้ ข้อต่อ double joint อืม อันนี้ทำมาได้ดี แน่นอนอยู่แล้ว เอาช่วงต้นขาหมุนได้ โอเค ช่วงเท้า ยกขึ้นมาได้สูงครับ แล้วก็แอนไปข้างหลัง จับเลย ตรงนี้จุดขยับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ตัวเขาจะเล็กนิดหน่อย ส่วนสูงของแคปตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่หกนิ้วนะครับ ค่อนข้างตัวเล็กเลยนะครับ ถ้าเทียบกับฟิกเกอร์ตัวอื่นๆ ยิ่งเทียบกับ Rescue ที่สูงประมาณหกนิ้วครึ่งแล้วเนี่ย เอามาตั้งด้วยกันอาจจะดูแปลกๆหน่อยครับ ผมเอาทอมาเทียบดู เห็นไหมครับ จะดูต่างกันพอสมควรเลย เหมือนพ่อกับลูกเลย <laughs> นี่นะครับ พอเราเอามาเทียบกับ Rescue ที่เขาสูงประมาณหกนิ้วครึ่งแล้วเนี่ย มันจะดูสังเกตมีความต่างค่อนข้างมากนะครับ แล้วยิ่งเอาไปเทียบกับตัวที่เป็นผู้ชายที่สูงเกือบเกือบเจ็ดนิ้วแล้วเนี่ย มันจะดู layer ต่างกันนิดนึง คือถ้าใครอยากจะเอาไปตั้งในตู้ด้วยกันนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ให้ขึ้น stand แบบทำท่าเหาะหรือทำท่าลอยน่าจะ work มากกว่าเอามาตั้งพื้นเฉยๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะ โดยรวมความคุ้มค่าของตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ายังราคายังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับที่แยกขายกันราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะ กับขนาดตัวที่เล็กแล้วก็ part ที่ให้มาดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยที่ว่าตอนนี้เนี่ย แคปชุดนี้กำลังมาแรงนะครับ เป็นชุดผมสั้นนะที่ก่อนหน้านี้ เอส เอส เอฟ ก็ทำนะครับ อันนั้นคือสวยกว่านะ สีสวยกว่า เขาจะลงเป็น metallic ตรงเกราะสีน้ำเงินมาให้ อ่า แต่อันนั้นก็คือราคาเขาแพงกว่าก็สวยกว่าแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าสเกลผมให้กับ Marvel Legends มากกว่านะครับ สเกลเขาดูสูงดูแบบว่าสมส่วนดี ถ้าราคาเขาถูกกว่านี้ได้เนี่ย ผมมองว่าจะคุ้มกว่านี้ครับ ถ้า rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย นะครับ แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตัวเขาเพิ่งออกมาใหม่ คนส่วนมากเนี่ยก็จะซื้อแพ็คนี้ก็คือจะเอาแคปตัวเดียวเลย แล้วก็ขาย Rescue นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะครับ เนื่องจากตัวฟิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาให้รีวิวเยอะนะ คือทั้ง body หรือว่าอะไรก็จะเป็นคล้ายๆตัวเก่าอยู่แล้ว แค่ว่าเขาเปลี่ยนสีกับทรงผมนะครับ ส่วนท้ายคลิปผมก็จะใส่ insert ไว้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม สวัสดีครับ
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.